ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายมาใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมให้กับทุกคนได้ดูกัน บอกเลยนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะเมื่อเทียบกับหลายๆเดือนที่ผ่านมา แต่ก็มีเรื่องใหม่ให้กับทุกคนได้ชมกัน ก็มารอลุ้นกันว่าจะมีเรื่องไหนแล้วก็มีเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องโค้ดเฟนโคตรแฟนซีซั่น2ซีซั่นนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ 4 คน 2 คู่กับ 1 ปีผ่านไป หลังจากที่เพียรกับไต้ฝุ่นได้ปรับความเข้าใจกันและเลก็ได้พบกับเจไดศิลปินคนโปรด ซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์กำลังพัฒนา แต่ชีวิตของทั้งสองคู่ก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่ไต้ฝุ่นจะต้องเริ่มต้นทำงานและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ส่วนเพียรกับเจไดก็ได้ร่วมงานกันในโปรเจกต์ใหญ่ ภายใต้ความคาดหวังและแรงกดดันจากผู้บริหารหน้าใหม่ไฟแรงของบริษัท โดยที่ความสัมพันธ์ของเลกับเจไดยังคงเป็นความลับอยู่ เรื่องเริ่มวุ่นวาย เมื่อไต้ฝุ่นพบความลับสุดเซอร์ไพรส์นี้ของเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนอย่างเล และทั้งสองคู่จะต้องพบกับบททดสอบมากมายที่สร้างปัญหาความสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างไม่จบไม่สิ้น ยังดีที่เลกับไต้ฝุ่นมีกันและกันให้ปรับทุกข์ แต่ถึงอย่างนั้นบางทีปัญหามันก็อาจจะเกินกว่าคนที่ตัวเล็กๆสองคนจะรับไหว ครั้งนี้แต่ละตัวละครจะทำอย่างไร เพื่อพิสูจน์ความรักที่มีให้กันและกันโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันพฤหัสเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 5 พฤษภาคม แอบจองรัก Secret Love The Series เรื่องราวของคิมหันเด็กสโมปี 2 ไฟแรง ผู้ที่ชีวิตกำลังจะไปได้ด้วยดี และเป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้ นั่นคือการเป็นประธานสโม แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เมื่อเมฆเด็กนิเทศปี 4 ที่เป็นแก๊งยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์แกล้งคน ได้จัดฉากวากรุ่นน้องกำมะลอขึ้นมา และซ่อนกล้องถ่ายเพื่อทำคอนเทนต์ แต่ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อรุ่นน้องดันไปลงกลางลานกิจกรรมทำให้มหาลัยถูกพูดถึงในด้านลบจนเสียชื่อเสียง และเหตุการณ์นี้ทำให้เดือดร้อนถึงเด็กสโม ที่ต้องมาร่วมรับผิดชอบกู้ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยกับแก๊งยูทูบเบอร์ คิมหันโมโหที่เมฆเป็นตัวซวย เข้ามาทำให้ชีวิตที่คิมหันคิดเอาไว้สั่นคลอน จึงทำให้มีเหตุทะเลาะกัน และอุบัติเหตุที่ทำให้พวกเขาทั้งสองจูบกัน แต่ใครจะไปรู้ว่าเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นแม่คิมขึ้นมา และมีแฟนคลับมากมาย เมฆผู้ที่ชอบยอดไลค์ยอดแชร์ดันสนใจกระแสนี้ เลยคิดจะเปลี่ยนจากการทำคอนเทนต์แกล้งคนเป็นแกล้งจิ้น จึงไปขอร้องคิมหันให้มาช่วย แต่ด้วยความที่คิมหันเกลียดเมฆเข้าไส้เลยปฏิเสธและหนีหน้าเมฆในที่สุด แต่กลายเป็นว่ายิ่งหนียิ่งเจอ เมื่อคิมหันย้ายเข้าบ้านใหม่ และพบว่าเมฆคือเพื่อนบ้านของเขา ดูเหมือนจะปั่นป่วน แต่เมื่อคิมหันได้เห็นมุมเพื่อนบ้านของเมฆก็คิดว่าเมฆไม่ได้แย่อย่างที่คิด คิมหันเลยตัดสินใจร่วมทำคอนเทนต์คู่จิ้นกับเมฆ ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้นผ่านการทำคอนเทนต์และเป็นเพื่อนบ้าน จึงทำให้เกิดความรู้สึกจริงเกินจิ้น และต่างสับสนว่าความรู้สึกของอีกฝ่ายนั้นจริงหรือเฟกได้แต่แอบจองรักกันอยู่ห่างๆ แต่ความรู้สึกแอบนี้ก็ไม่ได้มีแค่คู่เมฆกับคิมหันเพราะมีแก๊งเพื่อนของทั้งสองฝ่ายยังมีความรู้สึกแอบไว้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบอมที่แอบชอบและเป็นแฟนคลับตัวยงของแบร์แต่ปิดบังไม่อยากให้แบร์รู้ ปาร์คและลี คู่รักที่แอบคบกันมายาวนานถึง 7 ปี แต่ไม่ยอมเปิดตัว ทิมกับไม้เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อและต้องเก็บความรู้สึกไว้ไม่ให้อีกฝ่ายรู้ ความรู้สึกแอบที่หลากหลายจะจบลงในทิศทางไหน เมฆและคิมจะจัดการกับความรู้สึกที่มีต่อกันได้อย่างไร ติดตามได้ในแอบจองรัก My Secret Love The Series The Series เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:55 น.ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน T-Pad เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไป เพื่อนๆเนี่ยชอบเรื่องไหนแล้วก็รอคอยเรื่องไหนกันอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย